คอนเซปต์ e เก้าสิบ สามสามห้า i Project to the Moon Number One เป็นรถคอนเซปต์ที่ผมตั้งใจจะปั้นขึ้นมาแบบทำเต็มที่ทำไม่ต้องบวกทุนครับทำให้มันดีที่สุดสมบูรณ์ที่สุดและก็เหนียวที่สุดส่วนราคาต้นทุนค่อยมาบวกเอาต้องมานั่งระแวงว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันจะแพงแล้วขายไม่ได้ตรงนี้หมกได้หมกตรงนั้นไม่ต้องทำเก็บไว้ก่อนไม่ To the Moon ต้องไปให้สุดเราปั้นให้เป็นรถซิ่งแบบที่พร้อมจะจ่ายเงินซื้อเวลาซื้อประสบการณ์ของผมในการเก็บงานของรถท่านจะได้รถที่อยากขับเมื่อไหร่ก็หยิบกุญแจไปสตาร์ทรถขับได้เลยนี่คือสารตั้งต้นที่สมบูรณ์แบบ กับรถซิ่งซีรีส์สามเครื่อง เอ็น ห้าสิบห้า ตัวพิเศษซึ่งตัวนี้ต้องบอกก่อนว่า เอ็น ห้าสิบห้า โดยทั่วไปนั้นก้านกับข้อเป็นเหล็กหล่อธรรมดาแต่คันนี้พิเศษมากทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ตอนรื้อเครื่องมานั้นคุณนนท์เช็คแล้วเฮ้ยอันนี้ก้านฟอร์สเฉยครับอาจจะเป็นช่วงรอยต่อจาก เอ็น ห้าสิบ มา เอ็น ห้าสิบห้า แล้วเขาประกอบอาจจะใช้ก้านของข้อกันมาจาก เอ็น ห้าสิบสี่ อันนี้ผมไม่แน่ใจแต่เครื่องนี้ท่านจะได้ เอ็น ห้าสิบห้า ที่ดูแลง่ายแต่ข้อก้านเป็นฟอร์สคันนี้ซื้อไปจึงไม่ต้องกังวลอะไรทั้งนั้นนะครับเพราะเราเน้นเก็บงานแบบเหนียวให้มาพร้อมใช้งานอัพชาร์ปซิ่ง เอ ซี แอล เปลี่ยนชุดโซ่ยกระบบเปลี่ยนเทีย เอ็น จี เค restore turbo ใหม่พร้อมอัพใบหน้าเช็ครั่วซึมทั้งระบบเปลี่ยนซีลยางตีนวาล์วเช็คเรียกว่ารายละเอียดอีกเยอะแยะมากมาย คันนี้นั้นท่านสามารถหยิบกุญแจเอาออกไประบายอารมณ์สร้างความสุขเสพรถได้อย่างสบายใจ ที่สำคัญนั้นทรงดีมากๆของครบไม่อายใครครับล้อ บี บี เอส แท้เบรก brembo ตัวช่วงล่าง Tein อี ดี เอฟ ซี restore จากพี่ใหญ่ Master Shop เรียกว่าเนียนกิฟทุกทุกจุดคนที่ชอบรถแบบ clean clean ก็ขับอย่างนี้ได้เลย clean แค่ไหน clean ขนาดผมเอาเครื่องไปยิง Dry Ice ทำความสะอาดทุกท่อทุกมุมแล้วค่อยวางลงไป อยากไปต่อก็ง่ายครับรถคันนี้นั้นเป็นตัว แอล ซี ไอ แท้นะครับปี สองพันสิบเอ็ด เป็นรถที่เป็น M Sport มาแล้วทั้งคันท่านไปเติม part คาร์บอน underboard ลิ้นหลังจบสวยเพราะว่าเราจัดทรงมาให้เรียบร้อยซื้อไปแล้วอยากสนุกเพิ่มอยากซนอยากมัน เอ็ม เอช ดี ครับให้ตัว โอ บี ดี ไปให้ให้ license ท่านไปจูน stage ใหม่เปลี่ยนน้ำมงน้ำมันหรือจะไปปรับตัว Pop and Bang หรือตัว ตดได้ตามใจชอบ อยากจะตอนเช้าสตาร์ทเครื่องแล้วเสียงเงียบลงคุณก็ปิด warm up ตอนเช้าได้อยากจะมีสตาร์ทอัพรอแบบ จี ที เอส คุณก็สามารถเล่นได้ผ่านมือถือของคุณดังนั้นคันนี้บอกครับว่า หนึ่งล้านห้าแสนบาทไม่แพงครับกับเวลาที่ผมลงไปในการปลุกปล้ำคันนี้จนออกมาให้สมบูรณ์แบบที่เห็นส่วนใครที่ติดตามมาตั้งแต่ อี พี หนึ่ง น่าจะเข้าใจอย่างถ่องแท้เพราะเราใส่ใจทุกรายละเอียดขนาดไหน ส่วนใครที่เพิ่งมาติดตามนะครับ เดี๋ยวเรามาเล่าสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งถ้าเราไล่มาตั้งแต่ อี พี ที่หนึ่งเนี่ย เริ่มจากเราซื้อรถมากุญแจมีดอกเดียว เราเรียกช่างแม็กมาทำกุญแจ keyless ใหม่ หนึ่ง ดอก หกพัน บาท ติดจอ Android เพิ่มกล้องถอยใส่กล้องบันทึก Kenwood ไปอีก หนึ่ง ชุดนะครับ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท ชุดเบรก Brembo เราถอดออกมา restore เปลี่ยนไส้ในทุกชิ้นทำสีใหม่ รีวิวแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปอีก สี่หมื่นสี่พันห้าร้อย บาท จากนั้นเราไปซื้อโช้คอัพ Tein ที่เป็นระบบ อี ดี เอฟ ซี คือปรับแข็งอ่อนแบบไฟฟ้าจากในรถซื้อมือสองมา และเอาไป restore ที่ Master Shop หมดไปเบ็ดเสร็จทั้งโช้คทั้ง restore นั้น สี่หมื่นเก้าพัน บาท พร้อมประกัน หนึ่ง ปีจาก Master Shop ตัวเครื่องนั้นซื้อรถมาลองขับดูแล้ว ตัวเครื่องไม่เป็นอะไรแต่สไตล์พี่อาร์ตนั้นมันจะต้องปั้น มันจะต้องเก็บให้เหนียวที่สุด คนซื้อสบายใจ คนขายสบายใจว่ารถคันนี้นั้นขับไปได้ไม่ต้องห่วงขึ้นยานแม่ไม่ต้องห่วงกินข้าวลิง ดังนั้นผมยกเครื่องออกมาจากรถหรือใหม่แก้ไขจุดอ่อนต่างๆ เพราะเครื่อง เอ็น ห้าสิบสี่ และ เอ็น ห้าสิบห้า นั้นจะมีอาการชาร์ปเปาะชอบชาร์จละลาย ก็จัดการแก้ไขปัญหาล่วงหน้าด้วยการเปลี่ยนเป็นชาร์ปซิ่งเป็นของ เอ ซี แอล Tri-Metal ที่จะให้ความทนทานมากกว่าเดิม หัวฉีดเช็คทำความสะอาดและ calibrate ใหม่ทั้งหมด ตัว turbo ส่งไปที่ Vertex restore ทั้งตัวเปลี่ยนเสื้อแกนตรงกลาง อัพใบหน้าขยายความใหญ่ โซ่ timing เปลี่ยนทั้งโซ่เปลี่ยนทั้งราง ยกชุดทั้งระบบ จากนั้นเช็คเครื่องหาจุดรั่วซึมเปลี่ยนซีลยางต่างๆ และประกอบเครื่องกลับเข้าไปใหม่ จากนั้นเอาเครื่องไปยิงไดรไอซ์เพื่อความสะอาดแบบสุดๆ คลิปนี้เรามีการซ่อมบำรุงรถดาวอังคารเพิ่มเติมนะครับ สืบเนื่องจากตอนที่เราเอารถไปถ่ายน้ำมันเครื่อง ตอนที่เราโพสต์อันอิน หลังจากเราประกอบเครื่องใหม่ไปแล้วนั้น ตรวจเช็คและพบว่ามันมีน้ำซึมที่ท่อน้ำหนวดปลาหมึกใต้เครื่อง แล้วก็ตัวหม้อน้ำเนี่ยมีซึมนิดๆหน่อยๆ ซึ่งอันนี้ต้องบอกว่าโอละพ่อมากๆ เพราะตอนที่เรายกเครื่องออกมา ผมมาตรวจสอบอย่างแรกเลยของรถคันนี้คือหม้อน้ำ จากประสบการณ์แย่ๆกับหม้อน้ำมหาแพงใบละ สามหมื่น บาทของ เอ็น ห้าสิบห้า ในซีรีส์เจ็ดของผมนั้น ทำให้พอเรายกเครื่องออกมา service ปุ๊บเนี่ยผมเช็คหม้อน้ำก่อน ตอนที่เช็คคราวนั้นเนี่ยหม้อน้ำสวยงามดีไม่มีอะไรครับ แต่งวดนี้เนี่ยรถประกอบวางเข้าไปใหม่วิ่งไปเพียงห้าร้อยโลเนี่ยหม้อน้ำเริ่มซึมซึมเบาๆ สามารถหมกและขับแต่สไตล์พี่อาร์ตไม่ใช่ครับ ก็จัดการไล่หาครับเอาเบอร์แท้บนหม้อน้ำนั้นไปไล่เช็คเดชะบุญนะฮะร้านอะไหล่สายประจำของผมเขาบอกเฮ้ยอันนี้ผมมีพอดีเลยพี่ ผมมีอยู่ห้าใบเป็นหม้อน้ำเบอร์ตรงกับ เอ็น ห้าสิบห้า e90 งานนี้เลยถือว่าโชคดีมากได้หม้อน้ำตรงรุ่นของนิสเซ่นมาใส่ในราคาเพียง เก้าพันแปดร้อย บาท แหมไอตอนซีรีส์เจ็ดดันไม่มีโดนไป สาม หมื่น จากนั้นก็ไล่ครับถ่ายน้ำหม้อน้ำใหม่ไล่ตัว coolant ใหม่แล้วก็เปลี่ยนท่อยางหนวดปลาหมึกด้านใต้นอกจากนี้รถยังมีอาการสตาร์ทช้านะตอนแรกนึกว่าเป็นที่แบตเตอรี่เช็คไปเช็คมาปรากฏว่าไดชาร์จอายุเริ่มเก่านะอาจจะชราแล้วทำให้การสตาร์ทนั้นอ่อนแรงแล้วก็ช้ากว่าใจผมไปนิดนึงซึ่งอาการเนี่ยจะเป็นประมาณนี้ครับ ก็จัดการเอาไดชาร์จมือสองนี่จังหวะดีมากๆที่มีหัวตัดของ F Series เอามาใส่ได้พอดีเป๊ะตอนนี้สตาร์ทชึ่งติดสบายใจผมละรวมกับสายพานหน้าเครื่องที่สั่งไว้รอของ สิบห้า วันมาส่งแล้วนะครับก็เลยเปลี่ยนไปพร้อมกับหม้อน้ำเลยรายการ final วันนี้คือไดชาร์จสายพานหม้อน้ำท่อน้ำนมปลาหมึกน้ำยาหล่อเย็นแล้วก็ค่าแรงเบ็ดเสร็จที่ สองหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทอีกจุดหนึ่งที่หลายๆคนเป็นกังวลกับรถเครื่องเบนซินแรงๆเนี่ยก็คือตัว High Pressure Fuel Pump ตัวนี้คันนี้สภาพยังดีอยู่แต่เพื่อความสบายใจครับผมสั่งของใหม่ใส่กล่องมารอไว้แล้วอนาคตเกิดมันเสียมีเปลี่ยนทันที ในส่วนของของแต่งซิ่งก็จัดไปเต็มข้อไม่แพ้กับการซ่อมบำรุงไล่มาตั้งแต่ charge pipe ก็มี boost pipe ก็มี downpipe ก็มีอินเตอร์คูลเลอร์ใบใหญ่ Turbo Smart Diverter Valve ที่เป็น Blow Off ในตัวช่วยคุม boost ให้แม่นยำขึ้น Bosselman Oil Thermostat ที่ทำให้อุณหภูมิน้ำมันเครื่องลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ เสร็จแล้วก็เอาไปจูนด้วย เอ็ม เอช ดี ที่เป็นแอปผ่านมือถือ Android และ iOS สามารถให้เราปรับไฟล์ได้ตามใจชอบใช้เวลาในการ remap ครั้งใหม่เพียง หนึ่ง นาทีเท่านั้น วันนี้เติมน้ำมันแบบไหนอยากเปลี่ยนไฟล์ไหนอีกวันนึงเปลี่ยนน้ำมันใหม่อยากลองของใหม่เปลี่ยนได้อีกไฟล์หนึ่งให้ความสะดวกและ flexible มากๆ และพูดถึงเรื่องจูนเนี่ยคลิปที่แล้วเราไปวัดแรงม้าได้ สามร้อยสี่สิบห้า แรงม้าที่ล้อหรือ สามร้อยเก้าสิบหก แรงม้าที่เครื่องซึ่งถือว่าแรงกว่าสเปคโรงงานไป เก้าสิบ ม้า เราเป็นมือใหม่อาจจะยังไม่ค่อยคุ้นเคยและโชคดีที่เรามีกัลยาณมิตรที่ดีครับคุณออฟโมชั่นกลาดนัดเจอกันที่ไดโนแดมฮะแกเอารถลูกค้าไปทำพอดีแกก็เลยเป็นธุระช่วยดูให้ช่วยกันปรับเลือก option ในการกด remap แล้วลองกันใหม่อีกทั้งผมไปเติมน้ำมัน เก้าสิบเจ็ด พรีเมียมเข้าไปครึ่งถังกับ เก้าสิบห้า เดิมครึ่งถังวันนี้เราเป็นน้ำมัน blend อีกแบบหนึ่งก็ลองวิ่งดู หลังจากลองไปแล้วทั้งหมด สาม ไฟล์นะ ไฟล์ที่เป็น Octane เก้าสิบสาม เวอร์ชัน หนึ่งจุดแปดสี่ วันนี้เราได้ที่ สามร้อยห้าสิบหก แรงม้าที่ล้อ หรือว่า สี่ร้อยเก้า แรงม้าที่เครื่อง แต่ไฟล์ที่ประทับใจเนี่ยกลับเป็นไฟล์เวอร์ชันเก่า คือเวอร์ชัน หนึ่งจุดหก Octane เก้าสิบสาม เช่นเดียวกัน ไฟล์นี้เนี่ยม้าน้อยลงเหลือแค่ สามร้อยห้าสิบเอ็ด แรงม้า แต่ตอนขับใช้งานจริงเนี่ยคือม้ามาเร็วขึ้นมาเต็มขึ้น torque มาเร็วกว่าเดิม ทำให้การขับในเมืองแบบสไตล์วัยรุ่น สาม เกียร์ของเรานั้น ให้ความกระฉับกระเฉงและรู้สึกว่ารถมันแรงกว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นนะใครที่รับไปดูแลต่อนั้นก็จริงๆสามารถเลือกไฟล์เอาได้ตามใจชอบครับตรงนี้อยากจะอารมณ์ไหนก็ remap ใหม่เสร็จภายในหนึ่งนาทีแล้วก็ออกไปขับเพื่อเสพรถตัวเองได้อย่างสบายใจ และนอกจากการช่วยจูนและคุณออฟช่วยดู log file ให้ด้วยแกจะเห็นว่ารถเนี่ยสั่ง boost ที่สิบแปดปอนด์แต่รถ boost ได้จริงอยู่ที่สิบห้าปอนด์หายไปสามปอนด์ครับเดี๋ยวผมจะเอารถไปขัน wastegate อีกสักหน่อยเพราะว่าคันนี้เนี่ย smoke test แล้วไม่มีจุดรั่วซึมของ boost pressure อีกทั้ง boost solenoid นั้นเราเปลี่ยนซ่อมมาเรียบร้อยแล้วก็คือเหลือตัวการเดียวคือตัว wastegate ช่างอาจจะขันไม่แน่นเดี๋ยวจะไปขันให้ตึงอีกสักสี่รอบแล้วค่อยว่ากันใหม่แต่อย่างที่บอกฮะคันนี้เป็นรถที่เป็นสารตั้งต้นที่แข็งแรงไปต่อได้อีกเยอะเหนียวเหนียวสบายใจหายห่วงในส่วนของภายนอกสภาพดูดีครับเจ้าของเก่าเนี่ยตอนย้ายของแบบหนึ่งต่อหนึ่งผมเดานะครับน่าจะมีเก็บสีเก็บสีอะไรมาบ้างแล้วผมพบเพียงรอยลักยิ้มบนฝากระโปรงหน้านิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองครับก็เรียกช่างหนึ่งมางัดเอาโดยไม่ต้องทำสี แล้วก็สังเกตเห็นว่าแผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงนั้น ก็ยังโอเคครับไม่ได้ขาดแต่ผมมองว่ามันเก่าอีกไม่กี่ตังค์ผมสั่งเปลี่ยนไปเลยเปิดฝาโปรงมาเครื่องสวยแล้วแผ่นกันความร้อนจะได้สวยไปด้วยนะครับอีกครับผมเก็บสีกันชนหน้าไปเพิ่มเพราะว่ามันมีรอยอาจจะเกิดจากการถอดใส่กันชนตอนที่เรายกเครื่องออก service แล้ววางกลับไปใหม่เนี่ยมีรอยครูดเล็กๆน้อยๆก็เอาไปเก็บครับแต่ชิ้นอื่นๆนั้นเดิมจากเจ้าของเก่ามาซึ่งถ้าเกิดใครสงสัยว่ารถเคยโดนมาไหมคลิปเก่าๆเรายกเครื่องมาเราถ่ายให้ดูคงดูคานดูแชสซีแล้วตอนเราไปยกทำช่วงล่างเราดูตูดแชสซีท้ายรถแล้วว่าเดิมสนิท ส่วนของภายในนั้นต้องบอกว่าเดิมเนี่ยเจ้าของเก่าย้ายจากตัวนอกมาน่าจะมีการเก็บงานมาบ้างอันนี้ไม่แน่ใจนะครับแต่ตอนอยู่ที่ผมเนี่ยสภาพผมให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือมีรอยตำหนิอยู่สองจุดคือแผงประตูที่เหมือนจะอาจจะเป็นการโดนกดทับตอนขนส่งจากเมืองนอกมาตอนนี้มันก็เลยบุ๋มนิดนึงซึ่งผมเอาไปให้ช่างก๊อตดูแล้วเนี่ยตัวเนี้ยแก้ไม่ได้แต่ผมมองแล้วรับได้ทั้งนี้เนี่ยเบาะหลังเหมือนเจ้าของเก่าเคยซ่อมมาน่าจะมีครูดเล็กน้อยนะครับเขามีโป๊มีทำสีมาซึ่งสีไม่เนียนแต่ช่างก๊อตดูแล้วว่าพ่นกลบไปก็ไม่มิดก็เลยปล่อยไว้อย่างนั้นนะครับส่วนอื่นๆก็ให้ช่างก๊อตเก็บช่องแอร์ที่แตกหักผมเบิกตัวช่องวางแก้วฝั่งคนขับมาเปลี่ยนแล้วให้ช่างก๊อตเก็บสีด้านหน้าที่สีชอบลอกออกมาให้เรียบร้อยรวมไปถึงสีตรงคอนโซลด้านหลังนะตรงเบาะหลังเนี่ยมองมาเห็นคอนโซลตอนนั้นสีลอกก็พ่นสีใหม่ทั้งหมดตัวเบาะไม่ทำอะไรครับเราฟื้นฟูด้วยน้ำยาพิเศษลงเพื่อให้เกิดความชุ่มชื้นมากขึ้นเท่านั้นเองเสร็จแล้วก็เบิกพรมกระดุมเปลี่ยนเข้าไปใหม่อีก สองพัน บาท กาบบันไดฝั่งคนขับเดิมนั้นมัน เก่าแล้วก็ขอบยางขาดหมดแล้วครับ ก็เบิกใหม่เบิกศูนย์ไทยแลนด์นะครับ มีของพอดีอีก สามพันห้าร้อย บาท ก็เบิกเปลี่ยนไปหนึ่งชิ้นอีกสามชิ้นที่เหลือนั้น สวยงามไม่จำเป็นต้องเปลี่ยน คันนี้ต้องบอกเลยว่าผมได้มานั้นสภาพเนี่ยค่อนข้างดีทีเดียว ดังนั้นทั้งภายนอกและภายในเราเก็บไปเพียง หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อย บาท เท่านั้น จากคราวที่แล้วที่เราบอกว่านะครับตัวสปอยเลอร์นั้นเราไม่อยากจะใส่เพราะว่าอยากจะให้แต่ละท่านที่รับดูแลต่อนั้นไปเลือกเอาเองนะฮะแต่ว่า <laughs> ขับไปขับมาเล็งไปเล็งมาถ่ายคลิปไปถ่ายคลิปมานะครับอดใจไม่ไหวก็รู้สึกว่ามันขาดอ่ะอย่างน้อยเนี่ยผมต้องใส่ลิ้นหน้าให้ไปก่อนก็เลยแวะมาที่นี่ครับ Aeroform นะครับเจ้าเก่าของเรานั่นเองมาจัดการใส่ลิ้นหน้านะครับให้มันดูมีทรงขึ้นนิดนึงส่วนด้านหลังนะครับก็ ยังคงปล่อยเดิมไว้เพราะว่ามันต้องต้องเลือกท่อก่อนถ้าเกิดจะเอาท่อเดิมนะฮะก็ใส่ diffuser ที่เป็นคาร์บอนที่เป็นท่อเดี่ยวซ้ายขวาแต่ถ้าเกิดเพื่อนอยากทำท่อใหม่ออกคู่นั้นถ้าเกิดผมใส่ diffuser ไปให้เนี่ยเดี๋ยวจะใช้งานไม่ได้ต้องเสียเงินสองรอบนะครับวันนี้ก็เลยแวะมาใส่ลิ้นหน้าอันนี้ถือว่าแถมให้ครับเพราะว่าราคาเราไม่ได้ปรับครับ แล้วก็ไหนๆใส่ลิ้นไปแล้วนะครับเล็งไปเล็งมาเนี่ยรู้สึกว่าทำทั้งทีเนี่ยอยากจะให้มันไปสุดกว่านี้นะฮะหันไปหันมาเนี่ยเฮ้ยกระจกมองข้างถ้าเราใส่ไปอีกหน่อยคงจะดีนะครับมันคงจะเข้ากับไฟเลี้ยวสีดำของเราก็เลยใส่ครอบกระจกมองข้างคาร์บอนไปอีกซึ่งลิ้นหน้านะครับโดนไป หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทส่วนครอบกระจกมองข้างคาร์บอนนั้น สามพันเก้าร้อย บาท ในขณะที่สปอยเลอร์ท้ายนะครับตรงตูดเป็ดตรงฝากระโปรงนั้นเล็งไปเล็งมาแล้วก็รู้สึกว่าอืมยังดีกว่าเพราะว่าตอนนี้เนี่ย diffuser เรายังไม่ใช่ diffuser คาร์บอนใส่เข้าไปแล้วมันจะโดดตอนนี้ขับรถตามท้ายผมว่าดูไม่น่าเกลียดก็ปล่อยเป็นอย่างนี้ก่อนครับเดี๋ยวใครรับไปดูแลต่ออยากจะทำอะไรนั้นค่อยว่ากัน ค่าใช้จ่ายในการปั้นในการรังสรรค์รถ e90 สามสามห้า ไอ คันนี้นั้นแยกเป็นหมวดย่อยๆได้ สิบสอง รายการ หนักๆเนี่ยคือซ่อมบำรุงทั้งระบบผมรวบรวมทุกๆคลิปมาได้ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ บาท การอัพของเหนียวยังไม่รวมของความแรงเนี่ย เจ็ดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด บาท ในส่วนของการใส่ของแต่งตัว stage สอง รวมค่าจูนรวมอุปกรณ์ในการจูนทั้งหมดที่ผมจะให้ไปด้วยนะครับ หกหมื่นสามพันสี่ร้อยยี่สิบ บาท คันนี้นั้นรวมเบ็ดเสร็จทำไปทั้งสิ้น สี่แสนเก้าหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบแปด บาท ยังไม่รวมกับตัว High Pressure Fuel Pump ที่ผมจะให้ไปด้วย ลูกนั้นก็หมื่นกว่าบาทแล้วครับ และใช่ครับ คันนี้มาพร้อมกับซันรูฟไฟฟ้าทำงานเต็มระบบ เบาะไฟฟ้าเต็มระบบมีดึงน่องมีดันหลังทำงานครบทุกฟังก์ชัน ภายในนั้นเป็น trim สีเงินตัว M Sport ตัวหน้าจอ iDrive นั้นเป็นตัวใหม่ล่าสุดก่อนจะเปลี่ยนโฉม เป็นตัวดำแดงพวงมาลัยมี Paddle Shift เรียกว่ามาครบครบเต็มเต็ม หน้าปัดเรือนไมล์วันนี้นั้นโชว์อยู่ที่ หกหมื่นหนึ่งพัน กว่ากิโล ผมตีให้ หกหมื่นสองพัน แต่นั่นเป็นเพียงตัวเลขครับ เพราะว่าเรารื้อเครื่องออกมาทำใหม่ทั้งหมด ซึ่งนี่แหละครับคือทั้งหมดของรถ project ดาวอังคารนะครับ Project To The Moon Number One รถปั้นที่เป็นรถซิ่งคันแรกที่ตั้งใจมากๆทำให้เต็มที่นะฮะจนออกมาเป็นราคาประมาณนี้ ซึ่งจริงๆผ่านมา หก อี พี ถึง อี พี ที่ เจ็ด นั้นคงไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะครับ เราทำให้ดูทุกขั้นตอนไปหมดแล้ว ซึ่งต้องบอกว่าไม่ใช่รถสำหรับทุกๆคนนะครับ เป็นรถสำหรับคนที่เข้าใจจริงๆ เข้าใจผม เข้าใจรถ เข้าใจว่า e90 n ห้าสิบห้า หกสูบ turbo นั้น มันทำออกมาเป็นแบบนี้นั้น มันสมควรกับราคา และสำหรับคนที่เข้าใจแต่ยังงงๆเหมือนผมในครั้งแรกอยู่เนี่ย บอกอย่างนี้ครับ ตัวรถถ้าเกิดคุณหารถปี สองพันสิบเอ็ด เป็นจอ iDrive ดำแดงตัวสุดท้ายได้ สภาพสวยๆ รถไม่โดนนะฮะ ไม่เท่าไหร่ช่างมันเพราะเรายกคืนทิ้งอยู่แล้วนั่น ให้ไป สี่แสนกว่าบาท หาชุดวาง n ห้าสิบห้า สวยๆ ไม่น้อยๆ ให้ได้ พร้อมแพหลังนะครับ ประมาณ สามแสน ยังไม่รวมค่าวาง ค่าวางผมถามพี่โจบิมเมอร์ ย่านลำลูกกาเนี่ย แกบอกว่าค่าวางรวมกับค่าของที่อาจจะไม่ครบจุกๆจิกๆเบิกใหม่ใส่เข้าไปเนี่ยเบ็ดเสร็จต้องเห็น แปดหมื่น คุณยังไม่ได้ซันรูฟ คุณยังไม่ได้ภายในตัวที่เป็น trim เงินตัวท็อป อ่ะ ตีกลมๆไปหมดเนี่ยแสนหนึ่ง ต้องมีแล้ว แปดแสน ซึ่งหมดเนี่ยยังไม่รู้ว่าคุณจะได้ชุดกันชนเป็นตัว M Sport หรือเปล่านะฮะ แล้วทำรถแบบนี้นั้นอ่ะแน่นอนล้อต้องมา ล้อแท้พร้อมยางเห็นเป็นแสน เบรก Brembo ใหม่ๆ เหมือนที่ผมทำเนี่ย restore ทั้งหมดเนี่ยคุณต้องมีแสนกว่า ชุดทอตัดเอาแบบมีคุณภาพนะ ซื้อมือสองก็ได้ มิวสไตล์ โอลิน เค ดับเบิลยู เทอิน สภาพอะไรก็ไม่รู้ไปวัดดวงเอา มี สามหมื่น สวยๆหน่อย ห้าหมื่น แต่อันนี้เทอินปรับไฟฟ้า restore มาใหม่และพร้อมประกันหนึ่งปี บทเนี่ยบวกกันไปเนี่ยล้านกว่าแล้ว ยังไม่ได้เก็บงานในแบบของผม ส่วนแรงม้าวันนี้เท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่าผมขันเวสเกตมาแล้ววิ่งแล้วตึงมาก ส่วนจะได้กี่แรงม้านั้นเดี๋ยวขอเก็บไว้เล่นคลิปหน้าที่จะเป็นคลิปสอนนะครับ how to tune ด้วยแอป เอ็ม เอช ดี เพราะว่าจริงๆ คันนี้เนี่ยเราไม่ได้ขายรถที่แรงที่สุดเร็วที่สุดบนถนน แต่เราขายความสมบูรณ์ขายความเหนียวนะเอาเป็นว่าใครที่ติดตามดูกันมาใครที่สนใจ e90 เครื่องแรงๆนั้น คงจะเห็นแล้วว่าเราทำความเหนียวทำความสมบูรณ์ขนาดไหนนะครับส่วนใครที่สนใจก็เหมือนเคยครับติดต่อ Facebook Fanpage นะครับ Inbox มาได้หรือว่า ไลน์ แอด แอด อาร์ต อาร์ต ที่ทุกสัปดาห์ผมจะมียิงคลิปใหม่ๆให้ท่านสองคลิปนะครับถ้ารำคาญ Facebook Inbox อาจจะเหมาะกับคุณมากกว่าก็หวังว่าคลิปนี้คงจะให้ความสุขกับเพื่อนๆให้ความบันเทิงให้ความรู้ส่วนคลิปหน้าเราจะเอาอะไรมาป้ายยาเราจะเอาอะไรมาขายอีกนะฮะหรือเราจะมี how to อะไรมาเพิ่มเติมนอกจากการจูน เอ็ม เอช ดี นั้นติดตามชมกันไว้ครับอย่าลืมครับฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมวันนี้ผมพี่อาร์ตไปก่อนสวัสดี บาย